ราหูย้ายราศีกันยายน 2563 ถึงมีนาคม 2565 ราศีสิงห์นะ จะทำงานหนักเป็นบ้าเป็นหลังเลยจนไม่ห่วงสุขภาพตนเอง ทีนี้ราศีสิงห์นะ เป็นจังหวะที่มีโอกาสนะที่จะได้พบคู่ จากธุรกิจการงานเช่นไม่ได้ตั้งใจเลยไปทำการทำงานก็ ไปมีความรักไปมีคู่ ทีนี้ราศีสิงห์เนี่ยถ้ามองสิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกเอาไว้ให้เป็นโอกาสของคนที่เกิดราศีสิงห์นะ ก็ต้องมองว่า มันจังหวะที่เราจะได้ ทำสองอย่าง หนึ่ง ทำอาชีพการงานที่มันแปลกไปจากที่เดิมเพราะราหูเนี่ยพอมีการเปลี่ยนแปลงยกย้ายเสร็จมันจะนำเอาความ แปลกความพิสดารความที่ไม่เคยทำมาเข้ามาในชีวิตดังนั้นธุรกิจที่ทำใหม่จะเป็นสีเทาสีขาวสีอะไรก็แล้วแต่เราก็เปิดใจลองทำดูมันจะได้เรื่องของ โชคลาภนะแบบได้งานได้เงินแบบฟลุกๆเพิ่มขึ้นมาแล้วสองนะ มันจะมีคนมาอยากจะมาร่วมด้วยช่วยกัน อยากจะมาหุ้นบางคนบอกเข้ามาหุ้นเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ แต่บางคนอย่างที่อาจารย์บอกตอนต้นนะเข้ามาเป็นหุ้นชีวิตได้ไหม เข้ามาลักษณะที่ว่า ลอย ดูแล้วทำงานด้วยกันไปด้วยกันได้ดีต่างคนก็ต่างเป็นโสด มาเป็นคู่กันไหมก็อาจจะมีโอกาสแบบนี้ได้เช่นเดียวกันทีนี้คนที่เกิดใน ราศีสิงห์ใช่ไหม มันก็เป็น จังหวะโอกาสที่ได้ขยับขยายทีมงาน ใครที่ต้องทำงานต้องมีทีมงาน มีคนที่ไปรีคูดมาไปมีคนที่ต้องร่วมทีมกันแล้วก็ทำงานได้ดีได้ยอดเงินนะเป็นจังหวะที่จะขยับปรับเปลี่ยนนะ ให้มีลูกน้องเพิ่มให้มีเขาเรียกอะไรนะเป็น downline เหรอเป็นต้นสายเป็นอะไรนะเป็นคนที่มาร่วมทีมกันแล้วได้เงินได้ทองหรือบางทีได้ยกย้ายลักษณะของธุรกิจการงานนะไปในสถานที่ที่ทำให้ตนเอง มีโอกาสนะในการที่จะทำงานแล้ว ได้ คอมมิชชั่นได้ยอดขายได้ลาภผลมากขึ้นดังนั้นจังหวะของราหู ที่ปรับเปลี่ยนรอบนี้ราศีสิงห์เนี่ย ก็ สามารถนะที่จะ ไปทำการลงทุนเพิ่มหาพนักงานเพิ่ม หรือลองย้ายแผนก ลองปรับเปลี่ยนหน้าที่ตำแหน่งการงานของตัวเองไปอยู่ในที่ที่คนเยอะขึ้น แล้วที่สำคัญก็คือลองมองดู รอบข้างเราอาจจะมีคนที่มองเราอยู่อาจจะใช่ ในแวดวงในการทำงานบางทีอยู่ในที่เดียวกันบางทีไปติดต่องาน เป็นลูกค้าเป็นซัพพลายเออร์นะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นไปได้หมดนะดังนั้นก็ถือเป็นจังหวะเวลาที่ขอพรกับเทพราหูให้ครบเลยนะแล้วก็เป็นเน้นเรื่องของการเงินก็แล้วกันเพราะว่าดูเหมือนราศีสิงห์เนี่ยจะทำอะไรก็เน้นความยิ่งใหญ่นะถ้าเงินมา ความมั่นคงของชีวิตมาแล้วสิ่งอื่นจะตามมาขอให้สำเร็จทุกคน